ตื่นเช้ามานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอีฉันก็นึกว่านอนฝันไม่ใช่นะคะทุกคน สามีดิฉันตื่นขึ้นมาจัดการ อ่า เครื่อง One Wheel ของเขานะคะ เดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยลูกชายทั้งสองก็ยังไม่ตื่นนะ แต่เสียงดังไม่ได้นะคะทุกคน ต้องเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้านางยังไม่ตื่นนี่เราก็จะ อ่า เนาะ ไม่อยากรบกวนนะ เวลาที่นอนนอนตอนเช้านะ นี่ไง อยู่ใต้ผ้าห่มนะ ทำหางดุกดิกดุกดิกนะ หางก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามจะดุกดิกว่าหนูจะออกให้ได้นะคะ เพิ่งกลับเข้ามานอนนะ จะออกอีกแล้วเหรอลูก เดี๋ยวไม่ต้องออกดีกว่าเนาะ นอนอยู่เนี่ย ไม่เอาครับมัมมี่ผมจะไปหาแม่ป๊าป๊าครับ เอาไปไหน จะไปหาป๊าป๊า ไม่อยู่แล้ว มาไม่กวนประสาท ไม่เอา ไปละ ไปดีกว่า นางไปแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า บีไปกวนประสาทนางตอนที่นางยังนอนอยู่ใต้ผ้าห่มนะ พี่ลิมมี่ยังนอนไม่อิ่มนะคะ เออ ยังนอนต่อ นี่เลยจ้ะ อืม บ้านบีก็นอนกับหมาอย่างนี้แหละค่ะทุกคน เพราะเราก็รักเขาเนาะ คิดว่าเขาคือคนในครอบครัวของเราก็อยู่ด้วยกันนอนด้วยกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของเครื่องเล่น One Wheel แป๊บหนึ่งนะคะ เอ่อ เครื่องเล่น One Wheel เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เอ่อ เขามีการฟ้องร้องกันอยู่ณตอนนี้นะคะ เขาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สี่ คนที่เล่นเครื่องเล่นประเภทนี้ไปนะคะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นร้อยกว่า แล้วเขาก็ฟ้องร้องกันนะคะ ณ ตอนนี้ แล้วปัญหาของมันก็คือ อ่า เวลาที่เราขับแบบเร็วๆนะคะ เครื่องมันจะหยุดอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้หยุดเอง แล้วมันก็ทำให้คนแบบ อ่า ตกจากเครื่องเล่นนะคะ ก็ประมาณที่ว่ากระโจนไปเลย บางคนอย่างที่พูดไปก็คือ สี่ คนเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็มีอีกหลายร้อยคนที่เจ็บตัวนะคะ เขาก็กำลังที่จะปรับปรุงอยู่ว่าจะทำยังไงมันถึงจะ อ่า ยุติปัญหานี้ได้นะคะ ตอนนี้ อ่า บริษัทของเขากำลังจะจัดการที่ว่าเขาจะติดตั้งโปรแกรมอย่างหนึ่งเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ
Come here.
ก็จะเป็นโปรแกรมที่ว่าเวลาที่เราขับไปแบบเร็วๆแล้วเครื่องมันจะหยุดเนี่ย ก่อนที่เครื่องจะหยุดอะมันจะมีการสั่นให้เรารู้ล่วงหน้าก่อน แล้วเราจะต้องทำวิธีไหนก็ได้ที่จะให้เรานั้น
หนีไป
อ่า ลงจากเครื่องเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะคะ สำหรับบี บีคิดว่าบีน่าจะกระโดดลงมากกว่านะคะเพื่อนๆ บีก็ไม่รู้ว่าจะวิธีทำวิธีไหนบ้าง แต่ของบีมันไม่เคยมีปัญหา บีก็เลยยังไม่รู้วิธีการที่จะต้องทำยังไงนะคะ แฟนบีกำลังทดสอบอยู่ว่ามันจะหยุดไหมของของแฟนน่ะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขากำลังพยายามที่จะทำให้มันเร็วที่สุด แต่เขาก็ อ่า ติดตั้ง ไอ้เครื่องสั่น ไอ้โปรแกรมที่มันสั่นเข้าไปในเครื่อง แต่เขาก็ต้องทำตามขั้นตอนก็คือเครื่องใหม่ล่าสุด แล้วก็เครื่องเก่า ก็ค่อยทยอย อ่า ลดลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่เขาก็อยากจะทำไอ้ ไอ้เวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดก่อนนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ โดยได้แค่ว่าต้องระมัดระวังตัวเองเวลาที่เล่นเครื่องเล่นนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะปัญหา ของคนอยากห้าวนะคะ ก็คือเล่นสนุกสนานได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะเพื่อนๆ อืม วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ต้องพาเจ้าแสบมาเอาพลังบ้าออกนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ดูสิน้อง <chuckles> ค่ะ
เอาให้ได้เอาให้ได้
ต้องรีบเอามาก่อนนะ
Up
ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศน้องเล่นไปแล้วกันนะคะทุกคน
มา หนูทำได้ลูก โอ้ good one อ่ะ ไปไปทะเลาะกับเชือกไป ฮะโอเค I I think he wanna play with the leash. When he have a ball and leash, he prefer leash instead. ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะมีน้ำไหลผ่านมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะคะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะทุกคนก็ จะไหลทั้งปีนะคะเพื่อนๆน้องลิมมี่ก็จะไปทางไหนเนี่ยโอ้ยเลือกเอาสักอย่างสิ นี่เลยค่ะ มันจะเป็นน้ำไหลผ่านตัดหมู่บ้านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยทั้งปีนะคะเพราะว่าที่นี่ไม่ถ้ามาอยู่ที่นี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะว่าเราจะไม่มีน้ำใช้นะเพื่อนน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะอ่า ได้ที่ดินสักผืนลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดีนะคะพี่ว่า เอ้าหนูเจอ หนูเจอหนูเจอมาเดี๋ยวมามิโยนให้ลูก เดี๋ยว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  sit นั่งก่อนนั่ง sit โอเคหนูเจออะไรดิ ไปนู่น เดี๋ยวสิ ไปนู่นเลยลูกไปนู่น โอ้เก่งครับเก่งลูกเก่งเก่งมากเลยมา นี่ ทะเลาะกับเชือกอีกแล้วเราอ่ะ <laughs> โอเค sit นั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะ น้องจะเอาได้ไหมโอเค ฟรี สูงไปเหรอ เอา get it โอ้ เก่งมากครับเก่งเรมี่ น้องเลมี่เป็นหมาที่ไม่อยากออกกำลังกายนะคะนางจะเดินดมนั่นดมนี่ ไม่ enjoy ออกกำลังกายนะคะน้องเลมี่ Are you ready? พร้อมยัง พร้อมยัง โอเค ไป ไปเอามา Get toy เรมี่ อารมณ์บ่จอยเหรอลูก ฮะหนูอารมณ์บ่จอยเหรอ พี่มีทำไม หนู หนูไม่อยากเล่นเหรอครับ ดูพี่โจดิ พี่โจเป็นบ้าเป็นบอยลูก โอเค Three.
อ่ะพี่โจเอาเลย โอเค เดี๋ยวมาไม่ช่วย เอาลงหน่อยเหรอ ได้ไหมหมดแรงนะ Good boy.
Really good. Oh. Man. Oops. I'm sorry. Okay.
ตัวแสบเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เวลาน้องเหนื่อยน้องก็จะมาแช่น้ำแบบนี้เลย ก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> โชคดีนะคะที่มีน้ำอยู่ใกล้ๆ เพราะน้องชอบเล่นน้ำมากๆเลย
Baba. Oh. Okay. It's done. You ready? โดนจับอาบน้ำแต่เช้าครับวันนี้
หลังจากที่จัดการลูกๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นตาของคุณพ่อบ้างแล้ว ปกตินะคะบีกับแฟนก็กินข้าวละ อ่า ตอนประมาณหลังจากบ่ายสองโมงนะคะ เราก็ทำ fasting แทบจะทุกวันเป็นระยะเวลาประมาณหกปีแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้ชีวิตแบบนี้ เรากินอาหารคีโตนะคะ เราไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลเลยนะคะเพื่อนๆก็ปกติก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่กินข้าว เอ่อ เช้าแบบนี้ แต่วันนี้นางใช้ความคิดเยอะนะคะ นางก็เลยบอกว่าเริ่มรู้สึกเหมือนจะหิว นางก็เลยบอกขอให้บีทำอาหารให้เขาแต่เช้านะคะ บีก็ไม่ได้ว่ามันไม่ใช่อาหารที่มันยุ่งยากอะไรนะ บีก็ทำให้เปลือกไข่ลงเข้าไปในไข่แล้วบีก็เอาออกนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละค่ะ บีก็ตีไข่สบายๆในสไตล์บีนะคะ ก็นี่เลยจ้ะ ก็มันไม่ได้ยุ่งยากนะ บีก็ใส่พริก เอ้ยไม่ใช่พริกค่ะ มันเป็นเกลือ เกลือกับพริกไทย นิดๆหน่อยๆนะคะ มันเป็นอาหารที่เรากินเป็นประจำนะคะเพื่อนๆนี่ บีกับแฟนเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆ เราไม่ ไม่ต้องการอะไรที่มันยุ่งยากนะคะ เออ ก็กินอาหารวันละมื้อ บางวันวันละก็สองมื้อ แต่ก็ต้องทำ fasting ทุกวันนะคะ คือเรากินไขมันเยอะมากนะ อาหารที่เราทำเราจะใช้ butter ทำ หรือไม่ก็เป็น อ่า น้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำมันสองอย่างที่เราใช้ในบ้านของเรานะคะ บีก็เอาเนื้อ อ่า ที่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนื้อวัวที่เขาเลี้ยงแบบอ่าไม่ได้ไม่มีสารไม่มีเคไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลยนะคะเพื่อนเอามาทำเอามาใส่แบบในกระทะแล้วก็ผัดๆนะคะอ่าเราก็เลือกกินเนื้อแบบนี้นะคะเพื่อนเพราะว่ามันมันมันดีต่อสุขภาพเรานะคะเป็น pasture raised นะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติสุดๆนะคะเพื่อนแล้วก็ผัดลงไปเพื่อที่จะให้เนื้อมันเป็นสีน้ำตาลให้สุกก่อนแล้วบีก็เอาไข่เทลงไปนะคะขูดไข่ออกให้หมดนะคะเพื่อนเสียดายไข่นะคะเออ อ่าส่วนต้นหงต้นหอมอะไรเนี่ยบีก็ไม่ได้ใช้เขียงใช้อะไรนะคะเพื่อนเพราะขี้เกียจล้างทำความสะอาดนะคะใช้กรรไกรนี่แหละค่ะตัดชึบๆใส่ลงไปเลยคือคือไม่ต้องมีอ่าหลังจากทำอาหารเสร็จเราจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากมายไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเยอะวุ่นวายค่ะเพื่อนเราก็คนต่อไปจนไข่มันติดมันเกาะตัวกันแล้วก็มันสุกพอดีนะก็ไม่นานนะคะคนๆไม่ถึงหายใจยังไม่ทั่วท้องแล้วก็คือไข่สุกแล้วนะคะเราก็เอา parsley ที่บีซื้อเอามาตากเองแบบนี้นะคะโรยลงไปค่ะเพื่อนๆบีไม่อยากซื้อ parsley ที่เขาแบบอ่าสำเร็จมาให้แล้วที่เขาเป็น parsley แห้งอะบีว่ามันไม่มีความหอมนะคะเพื่อนบีชอบอ่าอ่าทำอ่าเครื่องปรุงเองสมุนไพรอะไรเนี่ยบีก็จะชอบซื้อมาตากเองทำอะไรเองแล้วก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆบีเองก็ใส่พริกไทยแล้วก็โรยเกลือลงไปนิดหนึ่งข้างบนหน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะง่ายๆนะคะสไตล์บีกับแฟนนะคะเราก็ชอบการกินอยู่แบบนี้นะคะหลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะเพื่อนบีก็มาทำชาให้ที่รักนะคะนี่แหละค่ะชาของเขาก็จะใส่สองถุงนะคะเพื่อนๆแล้วก็เอาน้ำร้อนที่เราต้มไปเมื่อกี้เนี่ยเทลงไปแล้วก็ปล่อยให้น้องชานอนอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
บีก็ทำอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ แต่คนกินอะหายค่ะทุกคน <laughs> หาไม่เจอ อ๋อ เจอแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวบีจะให้ดูนะ คนกินอาหารเช้า ร้องหิวร้องหิวนะคะ แต่นางทำอะไรอยู่ เดี๋ยวบีไปเรียกนางแป๊บหนึ่งนะคะ คนกินอาหารเช้าอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนเนี่ย เออ เห็นไหม แวบๆ นั่นนะคะ คนกินอาหารเช้า เมื่อกี้ร้องโวยวายบอกว่าหิว แฟนบีเป็นคนที่อยู่สุขไม่เป็นนะคะ เพื่อนน้องเป็นนางเป็นคนที่ชอบทำนั่นทำนี่ตลอดเวลานะ hyper มาก แต่ก็มันเป็นความสุขของเขานะคะ บีก็ไม่ว่าอะไรนะคะ ทุกคนดูนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเรียกก่อน แม่ breakfast ready อ่ะ เดี๋ยวบีจะทำชาให้เขาให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่แม่บ้านในรถบ้านนะคะ บีก็ดูแลสามีของบีสไตล์อย่างนี้นะคะ เพื่อนเราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ คือเนาะ คนเราอะไรที่มันเป็นความสุขของครอบครัว บีว่ามันก็ควรที่จะทำนะคะเพื่อนความสุขของบีกับสามีก็คืออย่างนี้นะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วบีกับแฟนก็พยายามนะคะ อะไรที่เป็นเป็นความสุขของเขาเราบีก็จะทำให้ แต่อะไรที่มันเป็นความสุขของบีแฟนบีก็จะก็ทำให้บีเช่นกันนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆของครอบครัวของเรานะคะ เดี๋ยวบีไปจัดอาหารให้สามีก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันจ้า
บ้านบีนะคะ เวลาเสิร์ฟอาหารเราก็จะเสิร์ฟทั้งกระทะแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยังคงความอุ่นอยู่ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งที่บีชอบมากๆเลยก็คือเราไม่ต้องล้างจานเยอะนะคะเพื่อนๆ ทั้งที่ว่าแฟนบีก็ซื้อเครื่องล้างจานมาให้แล้ว แต่บีก็ชอบสไตล์นี้มาก แล้วแฟนบีก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมันคงความอุ่นของอาหารเอาไว้นะคะ บ้านเราก็จะเป็นลักษณะนี้เวลากิน
Why you putting up long on
ข้าวนะคะ น้องหมาของเราก็จะได้กินอาหารที่เรากินด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาคือคนในครอบครัวของเรานะคะ เรากินอะไรเราก็จะแบ่งพวกเขากินด้วย กินดีเรากินดีของเขาก็กินดีไปด้วยนะคะ เราก็จะแบ่งน้องกินแบบนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละจ้า นี่แหละค่ะ ลูกๆของบีนะจ๊ะทุกคน บีเองก็ยังไม่กินนะคะ วันนี้บีคิดว่าน่าจะหลังบ่ายสองนั่นแหละ เพราะว่าบีก็อยากทำ fasting นะคะเพื่อนๆ บีก็มาจัดที่นอนแบบนี้เลยจ้า ก็ทำความสะอาดบ้านไปนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่ อีกสักพักหนึ่งรู้ตัวอีกทีก็บ่ายสองแล้วเนาะเออ
พี่มี่พี่มี่เป็นไรลูก ฮะพี่มี่เป็นไร ทำไม มาคุยกับหมามีก่อนนะ คุยกับหมามีก่อน วุ่นวายจังนะเราเนี่ย พี่มี่ไปเจอกันพี่โจละ เจอกันพี่โจก่อน ทำพี่โจมึนอย่างเงี้ย หืม You good boy ยุ่งกับพี่เนาะ วุ่นวายนะคะชีวิตแม่หมา พี่โจไปไหน หืม พี่โจไปไหน ไหนพี่โจ ทำไมทำท่าเหมือนรังเกียจอย่างนี้นะ เอ้ามาละ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ชีวิตแม่หมานะคะก็เช้ามาก็จัดการดูแลลูกๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน รักเขาก็ต้องดูแลเขานะคะนี่ ตัวนี้ก็วุ่นวายกันแต่กับลูกบอล <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ bye bye สิครับน้องลิมมี่จุ๊บหมามี่ก่อนเลย จุ๊บ thank you ให้เจอสิ say bye bye say bye bye ก่อนแล้ว no <laughs> ไม่ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน bye bye ค่ะ อืม ลิมมี่ ลิมมี่ ลิมมี่งงว่ามามี่ทำอะไรทำไมมามี่พูดคนเดียว หืม